และแล้ววันนี้ที่เรารอคอยก็มาถึงครับทุกคน Expansion ใหม่ของเกม Legends of Runeterra กำลังจะเริ่ม spoil แล้วในวันเสาร์ที่ สิบสาม นี้ ตั้งแต่เวลา ห้าทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ก็สำหรับใครที่ติดตามช่องมานานก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับวันนี้มันคือเวลาทองของผม ผมมา ผมมาแน่ๆนะครับ ก็ใครอยากมีเพื่อนร่วม hype การ์ดใหม่ อยากมีคนคุยกันอยากอ่านแชทหลายๆ ก็มาเจอได้ที่ช่อง YouTube ของ Ozzy นะครับก็น่าจะไลฟ์ตั้งแต่ สามสี่ ทุ่มนั่นแหละ รอดูการ์ดนะ เอาล่ะ ก็หลังจากรู้วันเวลาที่แน่นอนกันไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงตัว expansion กันหน่อยดีกว่า ก็สำหรับ expansion ที่กำลังจะเข้าเกมในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ ชื่อ expansion ว่า World Walker นะครับ ซึ่งจะมีแชมเปี้ยนเข้ามา สี่ ตัวด้วยกันและการ์ดใหม่รวม หกสิบห้า ใบนะ และแชมเปี้ยนตัวแรกเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าใครจะมา ทาง Riot เขา spoil ไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับ นั่นก็คือพี่ Jhin นั่นเอง พี่ Jhin จะมาพร้อมกับกฎการจัด deck แบบใหม่ที่เราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ ก็ต้องไปรอลุ้นกันในวันที่ สิบสาม นี้นะครับเขาบอกว่าเขาจะเดบิวต์ Jhin ในวันที่ สิบสาม นี้เลย ซึ่งก็หมายความว่าเราจะได้เห็นแชมเปี้ยนตั้งแต่วันที่ spoil วันแรกเลยนะครับ โอเค แล้วนอกจากพี่ Jhin ล่ะ เรารู้อะไรอีกบ้าง แชมเปี้ยนอีก สาม ตัวคือใคร การ์ดใหม่ หกสิบห้า ใบจะมาในแนวไหน ธีมของ expansion นี้คืออะไร เราไปร่วมหาคำตอบพร้อมๆกันตรงนี้นะครับ เรารู้อะไรบ้าง เราไม่รู้อะไรเลยครับ